จากเหตุการณ์ที่น่าตกอกตกใจที่ทำเอาครอบครัวของดีเจเพชรจ้าถึงกับช็อกกันทั้งครอบครัวเลยทีเดียว ในกรณีที่มีหญิงสาวปริศนารายหนึ่ง เดินเข้าไปในบ้านและไปนั่งที่โต๊ะทานอาหาร ร่วมกับนิวเคลียร์และน้องไทก้า อีกทั้งยังอ้างว่าอาศัยอยู่ที่บ้านนี้ ล่าสุดดีเจเพชรจ้าก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าจากเหตุการณ์เมื่อวานผู้ปกครองของหญิงแปลกหน้าคนเมื่อวานได้ติดต่อให้ผมเรียบร้อย ระบุว่าน้องเป็นผู้ป่วยจิตเวช คาดว่าอาจเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามดูรายการ จึงทราบชื่อของทุกคนในบ้าน แล้วหลงคิดว่าเป็นบ้านของตนเองนะครับ ทางผมไม่ติดใจแต่ลงบันทึกประจำวันไว้ ถ้าทางผู้ปกครองปล่อยให้น้องมาอีก ถึงทางผมไม่เอาเรื่องแต่ทางหมู่บ้านจำเป็นต้องแจ้งความต่อไปนะครับ เพราะทางผมก็ต้องมีมาตรการป้องกันครอบครัวของผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกข้อมูลอัปเดต